สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับพบกันวันนี้ดึกหน่อยนะครับ12 มกราคม 2565 4 ทุ่มครึ่ง มีข่าวดีมาบอกท่านผู้ชมทางบ้านครับติดตั้งฟรีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีนะครับสำหรับผู้มีรายได้น้อย กว่า 2,000 ชุมชนทั่วประเทศ ชมและฟังรายละเอียดครับ เมื่อวานนี้ครับตรงกับวันที่ 11 มกราคม 2565 เวลาบ่าย 2นะครับที่เพจไทยกู้ฟ้าได้ขึ้นข่าวมีรูปภาพด้วย บอกว่า DES เดินหน้าติดตั้ง Wi-Fi ฟรี ฟรีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สำหรับผู้มีรายได้น้อย at ชุมชนทั่วประเทศรายละเอียดเขาบอกว่า DDS DES DS ก็คือกระทรวงดิจิทัลนะครับตัวย่อ เดินหน้าติดตั้งฟรีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi สำหรับผู้มีรายได้น้อย at ชุมชนทั่วประเทศรายละเอียดบอกว่ากระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมในวงเล็บ DES เร่งดำเนินโครงการฟรีอินเทอร์เน็ตในวงเล็บ Wi-Fi สำหรับผู้มีรายได้น้อยในชุมชนต่างๆเพื่อเสริมสร้าง การสร้างรายได้ของประชาชนอย่างทั่วถึง รวมถึงลดค่าใช้จ่ายของภาครัฐในการให้บริการข้อมูลแก่ กลุ่มบุคคล ตั้งเป้าเฟสแรกติดตั้งในชุมชนแออัดและชุมชนผู้มีรายได้น้อยกว่า 2,000 ชุมชนทั่วประเทศ โดยคัดเลือกจากชุมชนข้อมูล ของหน่วยงานต่างๆเช่นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนไปยันใหญ่ให้อินเทอร์เน็ตเป็นสาธารณูปโภคพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนเข้าถึงได้ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมครับ ก็เป็นการโพสต์ข่าวที่เพจไทยคู่ฟ้าเมื่อ 11 มกราคม 2565 ก็เหมือนการ บอกเฉพาะรายละเอียดหัวข้อข่าวเปรยๆออกมาว่ากระทรวงดิจิทัลจะมีการติด อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ฟรีในชุมชน 2,000 แห่งทั่วประเทศซึ่งยังไม่ทราบรายละเอียดว่าที่ไหนอย่างไรก็จะต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับ ว่าที่ใดบ้างจะได้รับอินเทอร์เน็ตชุมชนให้พี่น้องประชาชนได้ มี Wi-Fi ได้ใช้ฟรีเข้าถึงข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะครับสำหรับผู้มีรายได้น้อยก็ เป็นข่าวดีเพราะจะได้ใช้เน็ตโดยไม่เสียเงินเรื่องนี้ต้องติดตามข่าวกันต่อไปติดตั้งเมื่อไหร่อะไรยังไงที่ไหนหมู่บ้านใดว่ากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้แจ้งมาให้ทราบเพียงเท่านี้ก่อน มีข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อไหร่จะนำมาเสนอเป็นระยะระยะครับ สวัสดีครับ